เอาละครับทุกคนสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่พี่พล Almondbon นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Roblox กันเช่นเคยนะครับซึ่งอย่างที่ทุกคนรู้กันนะฮะใน EP ที่แล้วพี่พลได้เล่น Doors Floor 2 หรือว่า Doors ชั้นที่2 fan-made ไปเป็น EP แรกในคลิปที่แล้วสำหรับคนที่ยังไม่ได้ไปดู สามารถกดที่ขวาบนตรงนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็หรือสามารถกดลิงก์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับที่สำคัญสำหรับ EP ที่ 2 นี้เป็นยังไงต่อไปเรามาดูกันในคลิปนี้เลยฮะซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยว่าสำหรับคนที่ไม่ได้ดู EP 1 ผมบอกเลยนะว่าพลาดเพราะว่ามีอะไรเจ๋งๆเพียบเลยนะสำหรับ EP 2 นี้ผมก็คิดว่าน่าจะไม่แพ้กันนะฮะเพราะว่าเขาทำได้ดีมากๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ให้กำลังใจด้วยกันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล Almondbon ครับอย่าลืมกดซับกดกระดิ่งนะฮะคุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปครับผมเอาล่ะครับผมก่อนที่เราจะเข้าสู่ตัวเกมกันนะฮะใครอยากได้ Robux ฟรีวันนี้ห้ามพลาดครับมีสิทธิ์ได้ทุกคนแบบไม่ต้องลุ้นมันได้แบบได้แน่ๆทำยังไงมาดูกติกากันเลยครับผมก่อนอื่นเลยนะฮะให้ทุกคนรู้จักกับแอปตัวหนึ่งก่อนครับเขามีชื่อแอปว่า Gamingo นะฮะผู้เล่นทุกๆคนนะครับสามารถรับเพชรในแอปนี้ได้ทุกวันเลยนะฮะไม่พลาดแม้แต่วันเดียวเลยนะคือให้ไปทำภารกิจประจำวันโดยการกดเช็คชื่อแล้วก็ดูคลิปสั้นๆแค่นี้เองก็ได้รางวัลแล้วสูงสุดถึงวันละ60เพชรแล้วทีเด็ดคือตรงนี้ทุกคนแค่เราสะสมถึง172เพชรเราก็จะสามารถแลกเป็น Robux ได้โอ้ my god คือแบบเฮ้ยมันได้จริงๆนะเว้ยคือพี่ผลลองมาแล้วจะแลกเป็น100 Robux หรือ801คือได้หมดแค่ทำภารกิจ3วันเราก็ได้รับ Robux แล้วฮะแล้วถ้าเกิดเราทำไปเรื่อยๆเราก็จะได้ Robux แบบไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบเขาไม่กักเลยนะแล้วที่เด็ดของกิจกรรมนี้คือเขาจัดแบบยาวๆครับแล้วเนี่ยเขาให้เรามาเป็นโค้ดทางการของ Roblox เลยเอาไปใช้เติมได้แน่นอนไม่มีของปลอมไม่มีโดนแบนนะแต่ฟังก์ชันที่พี่พลชอบอันนี้นะครับทุกคนในแอป Gamingo เนี่ยมีเกมเมอร์รวมตัวถึง5ล้านคนที่เขาหาตี้เล่นเกมด้วยกันอยู่แล้วเวลากดหาตี้เนี่ยใช้เวลาแค่3วินาทีเท่านั้นแล้วเนี่ยเขามีระบบแชทด้วยเสียงด้วยนะพี่พลชอบมากเวลาแบบหาตี้เล่นเกมแบบขำๆตลกๆอะไรเงี้ยเดี๋ยวเข้าให้ดู
อุ๊ยเดี๋ยว
พอเล่น
นั่นมัน
ฮัลโหลสวัสดีครับได้ยิน
คน Almondbon
เฮ้ย
เสียงพี่ไหม
ได้ยินครับ FC ครับ
แค่เรากดเลือกเกมนะฮะเลือก Roblox เลยแล้วก็กดเร่งความเร็วนะฮะเขาก็จะล้างขยะในเครื่องให้เราพวกขยะที่ทำให้เครื่องช้าข้อดีคือมันช่วยให้เราเล่นเกมแบบไม่กระตุกครับไหลปลื้ดไหลปลื้ดลื่นแบบหัวแตกบอกเลยเอาล่ะครับใครอยากได้ Robux ฟรีเยอะๆแล้วก็เล่นเกมแบบลื่นหัวแตกรีบโหลดแอปนี้ติดเครื่องไว้เลยครับแอป Gamingo ที่ Google Play นะฮะหรือกดลิงก์ดาวน์โหลดที่ใต้คลิปได้เลยนะครับพี่พลใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วที่สำคัญแอปดีๆแบบนี้ถ้าเกิดทุกคนใช้แล้วชอบเนี่ยอย่าลืมให้5ดาวให้เขาด้วยเขาจะได้มีกำลังใจทำแอปดีๆให้พวกเราอีกไงเอาล่ะครับอันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ต่อจากนี้ไปเดี๋ยวเราไปดูตัวเกมหลักกันเลยครับผมคลิปที่แล้วผมก็ทำการ <laughs> ฆ่า นี่ตกใจนี่ตลอดเลย ผมก็ทำการฆ่าไซเลนไปแล้ว แล้วก็ทำการฆ่าเจ้าเดฟไปแล้ว
ตัวอย่างมาตัวอย่างมาตัวอย่างมา
ธรณีสูบเจ้าเดฟอย่างสวยเลยเนาะ
ไม้กางเขนผมถือไม้กางเขนผมฆ่ามันไอเดฟ
คุณบอย เอา คลิปที่แล้วมาลงอีกนิดนึงให้ทุกคนดูตอนที่เจ้าเดฟโดนธรณีสูบ
ไอเดฟ มันตายซะ ตายซะเถอะแก
ชอบมากเลยเขาทำดีนะ
มันมีอะไรอยู่ที่ปากมันด้วย
มันดี คิดว่านี่น่าจะใกล้เจอเจ้าซีกหรือยัง อ๋อไม่มีอะไรนี่ไงเจอจริงด้วย เป็นซีกเวอร์ชันหลอนๆนะไออันเนี้ยผมก็ชอบนะเขาทำดีมากนะ คือแบบทำสยองมากอะ อยู่ในโลกผีสิงจริงๆอะดูดิแบบหันหน้ามาหาด้วยนะแล้วแบบให้เราวิ่งแบบอืดๆอะดูทุกคน วิ่งแบบอืดมาก อืดจริง อืดแบบ <laughs> น่ากลัวเกิน คือเนี่ยแบบผมแบบไม่กล้าหันไปดู <laughs> เออ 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 น่ากลัวนะ อันนี้ก็น่าจะเจอซีอีกรอบป่ะ ทางยาวอย่างเงี้ย น่าใช่น่าใช่ถ้าจำไม่ผิดนะ เนี่ย มา เออ นี่ไง เจ้าซีกเวอร์ชั่นแบบ ประกอบร่างจากกองดินกองโคลนจะบอกว่ากองอึก็สงสารน้องเกินไป ไปครับ โอ้ยอย่าตกใจ ทางไหนโอเคทางนี้ ไอ้ตกใจ ต้องปีนขึ้นนะฮะ อันนี้ถล่มลงมาเราต้องหาทางไปต่อนะครับ โอเค โอเค เปิดสวิตช์ตรงนี้ไปต่อ เมิบ แล้วมองไปข้างหลังมองไม่เห็นอะไรด้วยนะเนี่ยมันมองไม่เห็นว่ามันวิ่งมาหรือยังนะ ผมกลัวผมไปเลยแล้วกัน ตกใจ นึกว่ายังไม่จบอ่ะจบลงแล้วนะ เจ้าซีกตัวเมื่อกี้ โอเคครับผม รู้สึกว่าคลิปที่แล้วผมจะติดบั๊กที่ห้อง142มั้งถ้าจำไม่ผิด หวังว่าคลิปนี้เราจะไปได้เกิน150นะฮะ ถ้าผมเลือกได้ผมอยากจะเล่นให้จบเลยนะสำหรับ EP 2 นี้นะครับ ผมอยากรู้ว่าพอถึงห้อง150เนี่ยเราจะเจอแบบ Figure ป่ะ ถ้าเจอนี่มันนะ ดูล่าง150โอ้ยทุกคนมันคืออะไรอ่ะ มันคือไอ้ม่วงๆที่ผมตายตอนต้นเกมแน่ๆเลย ไม่ใช่ มันคือไอ้นี่นี่หว่าไซเลนน่ะ What อยากเอาไม้กางเขนมาฆ่านายจัง อุ้ย คือถ้าให้ผมเดา ผมว่าถ้าผมขยับตอนของมันลอยเนี่ยผมอาจจะตายได้ แน่ๆ มันหันมามองเราตลอดเลย เอานั่นไงอะไรอ่ะ คือทุกคนตาม common sense นะผมมองว่า ตอนของลอยอ่ะมันน่าจะเปล่งพลัง แล้วพลังบางอย่างที่มันจะฆ่าเราได้เพราะฉะนั้นเรามาดูนี่รหัสคืออะไร I6 เหรอ I6 6 ก็รีบเก็บสิไม่ใช่คนละอุ้ย อ๋อนี่ไงรหัสนะทุกคน ผมไม่กล้าขยับจริงๆ ขยับตายแน่ๆ เสียงเพลงแบบตุ้งตุงตุ้งตุงมากเลย Enter code นะฮะ I6 อ๋อ1ตัว I ตัวเดียวคือเลขโรมันเลข1รหัสตัวแรกคือ6รหัสตัวที่2คือ3 6 3แล้วเราน่าจะต้องไปอีกห้องหนึ่งนะฮะเพื่อดูรหัสอีกห้องนะฮะ รหัสอยู่ไหนรหัสอยู่ไหนอ๋ออยู่นู่นอยู่นู่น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 636นะครับอุ้ย เฮ้ โชว์พลังเก่งเหลือเกินนะแกภาคนี้ แต่เฮ้ยผม ชื่นชมคนจัดทำนะทำดีครับทำดีไม่กี่เลขอะไรวะลืม 636แหละน่าใช่ Enter code นะฮะ636ผมให้เสียงเงียบก่อนแล้วผมค่อยกด Enter ผมกลัวตาย Enter ละ ถูกไหม เฮ้ยทำดีนะเนี่ย ติด อะไรอ่ะทำเสียงซะน่ากลัวเลยแก เข้าไปใหม่ได้ปะ เข้าได้ด้วย แล้วมันจะโจมตีเราใหม่ปะ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่มันไม่ทำร้ายเราแล้วนะฮะเหมือนเราผ่านด่านแล้วนะแล้วมันก็กำลังจ้องเขม็งอยู่เฮ้ยน่ากลัวว่ะไปดีกว่า โอเค วิธีผ่านก็ไม่ยากมากนะครับ มันเหมือนมาเป็นตัวแทน figure ในห้อง50อะไรประมาณนี้ แล้วทีนี้ก็จะน่าจะวน step เดิมแล้วไปต่อเรื่อยๆแต่ชอบความที่แบบเทียนนี่แบบไม่มีวันหมดอ่ะ อันนี้เป็นเทียนใช้ถ่านทุกคน <laughs> เป็นเทียนใช้ถ่าน เคยเห็นป่ะพวกเทียนใช้ถ่านเนี่ยเทียนไม่มีวันหมดไง เปลวไฟนี่แบบหลอกลวงมากอุ้ยโอเคหยุดก่อน แล้วเจ้าตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ ต้องตายด้วยมันถึงจะรู้นะโอเคค่อยว่ากันละกัน กรีดเหรอ ไม่น่าจะใช่แต่เวอร์ชันนี้ผมยังไม่เจอกรีดนะเพราะมันไม่มี item ให้เราเก็บถ้ามี item ให้เก็บก็อาจจะเจอนะครับแต่นี่ไม่มี item ให้เก็บเลย164เขาน่าจะเปลี่ยนตำแหน่งประตูนะมันจะได้ท้าทายขึ้น ห้องใหม่อีกแล้ว โอ้ขนลุก ขนลุกจริง ผมชอบที่เขาดีไซน์อ่ะ อุ้ย มีสวิตช์อยู่ตรงนั้นคืออะไรอ่ะแล้วผมจะเจอตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร สวิตช์อยู่นู่น อุ้ย ฮะ ฮะ อุ้ยอหย่างวะเอ้ยเอ้ย เอ้ย น้ำท่วม ฮะ โอ้ ออกซิเจนเลเวล เดี๋ยวก่อน สวิตช์อยู่ไหนบ้างอะ ผมจะรู้ไหมเนี่ย โห ชิปเป่งแล้ว ทางนู้นป่ะ อุ้ยอุ้ยเสียงตัวอะไรอะ นี่คือมีปีศาจมากินเราด้วยป่ะเนี่ย ผมถือเทียนได้ป่ะเฮ้ยเทียนจุดติดด้วย โอเคมีทั้งหมด4จุดนะฮะที่เราต้องกดสวิตช์นะครับ อันนี้คืออะไรสูบน้ำออกไปใช่ไหม อ๋อ โอเค รอดละไอ้พวกนี้คือท่อน้ำแล้วประมาณว่าปีศาจมา ทำท่อแตกทำให้น้ำที่นี่ท่วม ถ้าเราเปิดสวิตช์ได้ครบไม่ทันตามเวลาที่กำหนดเราก็จะตายอยู่ที่นี่นะฮะจมน้ำตายอะไรอย่างนี้โอเคไปต่อนะครับอารมณ์แบบ Backroom เลยฉากเฉิกอะไรพวกนี้นะ เฮ้ยเป็นเล่นไป เราอยู่ที่ท่อน้ำใต้ดิน ขึ้นไปชั้นนี้ใช่ไหม ห้อง100มันพาเราย้อนกลับอีกอะ โอเคแล้วก็วนกลับมาที่ step เขาวงกตแบบเดิมๆนะครับ ไปต่อนะฮะห้องเท่าไหร่ละ165นะฮะ ตกใจหมดมืดชิบเป่ง แล้วพื้นมันแบบออกแนวเหมือนพื้นโล่งๆเลยเสียวอ่ะหรือนี่คือ map โหลดไม่เสร็จ มันไม่ได้โหลดพื้นมาใช่ไหมผมกลัว คือผมเป็นคนกลัวความสูง โอ้ตาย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  หลบตรงไหนได้อ่ะ ตายกับเดฟ ผมยอมเสีย Robux ให้เก็บเกมนี้นะรวมถึงเกม Doors หลักด้วยเพราะผมชอบนะที่เขาทำโอเคเราไปกันต่อนะฮะ178แล้วนะทุกคน ก็คิดว่าอันนี้ฉากนี้น่าเจอซีกมั้งฉากตรงยาวๆเจอแหละ นี่ไงเจอจริงด้วย ผมไม่ชอบตัวนี้ ผมบอกเลยผมโคตรเกลียดตัวนี้เลยเฮ้ยวิ่งเร็ว วิ่งเร็ว ตอนแรกยังวิ่งช้าๆอยู่เลย มองไม่เห็นเลยเลยมองยากจัง ทางไหน pickaxe ฮะ ทำไงอ่ะ คุณตายกับ stalk เนี่ยมันจะทำให้คุณช้าลงนะตอนที่เขาไล่คุณเนี่ยเดี๋ยวก่อน มันคนละตอนละเพื่อนอันนี้ตอน stalk วิ่งเร็ว อ่ะก็คือไปทางนี้เหรอ ทางนี้ อ๋ออันนี้คือเริ่มใหม่ อ่ะได้คืออย่างน้อยมันทำให้เรา ได้ ทำไรอ่ะ อ๋อนี่ไง โอ้ โอเคก็ได้รู้แล้วนะฮะว่า ผ่านยังไงนะ คราวต่อไปคือจะได้รอด โอเค นี่ลงทุนซื้อเกิดมาเพื่อเรียนรู้เลยนะแล้วทำไมเรามี pickaxe อีกอันหนึ่ง แสดงว่ามันจะมีอีกจุดหนึ่งที่ให้เรา ทำลายกำแพงแน่ๆ มาดูกัน โอเคเลือกทางถูก โอเคทางซ้ายของหล่น
Surprise, motherfucker.
ทางขวาอ้อ เฮ้ยทำดีทำดี โอ้แบบนี้แหละหลอน ชอบนะ ดักกลางทางอ่ะ วิ่งใหม่วิ่งใหม่จริงด้วยจริงด้วย ขอดูนิดนึงอ๋อมันกั้นทางเฉยๆนะอันนี้ ก็กั้นทางเฉยๆนะ อันนี้ก็กั้นทางนะฮะ เนี่ยทำไมมันมีสต็อกอยู่อ่ะ ต้องไปทางนี้เหรอ เนี่ย อะไรอ่ะ กลัว อะไรวะ บอกเลยงงมาก <laughs> เอาเป็นว่า เราผ่านมาแล้วโดยที่ก็คือเมื่อกี้สต็อกมันยืนอยู่นี่นี่มันไปแล้วใช่ไหม โอเคมันน่าจะไปแล้วนะฮะแต่ว่า ผมก็งงๆนะว่าตรงนี้ก็คือวิ่งผ่านได้ มันคือมือมันป่ะเฮ้ยนี่มันคือมือมัน มือมากั้นทาง แต่เมื่อกี้ทำไมผมวิ่งผ่านมาได้แต่ว่าปกติน่าจะวิ่งผ่านไม่ได้หรอ โอเคค่อยว่ากันแล้วกันถ้าใครรู้พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะฮะ Amazing ดีแล้วผมติดบั๊กแบบนี้อีกแล้วติดบั๊กแบบนี้อีกแล้ว ผู้จัดทำครับถ้าคุณดู if you see this please fix this oh my god this bug is so annoying you know dude โอเคบั๊กนี้มันน่ารำคาญมากแต่เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็น่าจะ โอเคแล้วป่ะหรือเอาให้มันจบๆไปเลยผมอยากเอาให้มันจบๆไปเลยนะ โอเคลองดูต่อแล้วกัน อุ้ยตกใจ ลืมไปเลย ผมเอาไม้กางเขนฆ่ามันได้ปะเนี่ยผมอยากรู้มากเลยลองไหมลองไหม ลองดูกันดีกว่า ตรงหน้าประตูนี่แหละ มาเลยแกมา ฉันมีไม้กางเขนเว้ย ฉันมีไม้กางเขนเว้ย <laughs> มันบอกอ๋อโทษทีข้าไม่กลัวไม้กางเขนผมว่าคลิปนี้ก็จะยาวนานกันเกินไปแล้วสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันยังไงก็ผมมองว่า2 EP มันไม่จบจริงๆฮะสำหรับ Doors Floor 2 นี้นะฮะเนื่องจากว่ามันมีหลายๆอย่างให้เก็บเยอะมากจริงๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอจบใน EP ที่ 3 แล้วกันนะฮะเอาละครับทุกคนถ้าชอบคลิปนี้นะฮะเหมือนเดิมอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่ยินดีต้อนรับนะครับอย่าลืมกดซับกดกระดิ่งนะครับคุณจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปครับผมสำหรับคลิปนี้พี่พล Almondbon ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปต่อไป คอมเมนต์มาในคลิปนี้เลยนะฮะว่าอยากให้คลิปต่อไปทำอะไรมั่งนะสำหรับ Doors Floor 2 นี้นะฮะเผื่อผมลืมทำอะไรไปนะฮะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับทุกคนบ๊ายบายแล้วเจอกันวู้